ดนๆออกเทื่อเจ้าจิ้งหรีด เจ้าแมงหวี่ สิเฮ็ดได้บ่ เอาขึ้นก็ขันเลยครับ นี่ก็ 5 โมงครึ่งแล้ว เพิ่งเอาออกมา อากาศบ่ดีคือฝนฟ้าที่ตก ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ลองเอาออกเบิ่ง นกป่ามีบินไปอยู่ แต่ว่าบ่ขัน แมงหวี่ขันๆหยุดๆ ดนๆได้ออก โอ้ นี่มาแล้วนี่ ออกจากต้นไม้มา ได้ขึ้นบ่ เสียงมันจะใหญ่ๆแน่ตัวนี้ ขึ้นบ่ เอ้ย จั่งซี้ก็มีลุ้นแล้วครับ แบบนี้ก็มีลุ้นแล้วครับ รถหาคันนี้ครับ เปิดขายของอีก นะครับ เรียบร้อยครับ มาไว้เค็มไว้ครับ แจ๋ว